สวัสดีจ้าแม่บ้านไซปรัสนะคะค่ะวันนี้นะคะค่ะอยู่ที่ marina เมือง Ayia Napa นะคะก็คือเขาจะมีงานค่ะเอ่อเป็นงานคริสต์มาสวิลเลจนะคะด้านหลังตรงนั้นค่ะก็เป็นต้นคริสต์มาสนะคะค่ะสวยงามเลยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะวิวของเอ่อ marina นะคะค่ะเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ
การเดินทางวันนี้นะคะ เราจะขึ้นไฮเวย์มาค่ะ ก็คือบริเวณละแวกนี้นะคะ จะมีตึกสูงอยู่ที่เดียวค่ะ ตึกสูงก็คืออยู่ที่ marina เมือง Ayia Napa นั่นเองค่ะ ด้านหน้าตรงนี้ค่ะก็คือบริเวณ marina ก็คือตอนนี้ค่ะสร้างยังไม่เสร็จสิ้นนะคะ ยังอยู่ระหว่างการสร้างอยู่ค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะค่ะก็คือเครื่องเล่นเด็กนะคะ ก็คือผู้ปกครองนะคะสามารถพาเด็กๆมาเล่นเครื่องเล่นพวกนี้ได้ค่ะ และตรงนี้ก็มีน้ำพุให้ชมด้วยนะคะ
พูดคำว่า marina เนาะเพื่อนๆอาจจะสงสัยนะคะว่าเออ marina นี่มันคืออะไรเหรอค่ะ marina ก็คือที่จอดเรือยอชต์นั่นเองค่ะก็คือเรือยอชต์เนาะคนที่เขามีตังกันเนาะเขาเอาเรือมาจอดกันนะคะค่ะก็คงจะเสียค่าเช่าแพงนะคะ นี่ก็เป็นคนเฝ้าประตูนะคะเฝ้าประตู marina ค่ะเป็นยังไงท่านผู้เฝ้าประตูค่ะสวยงามนะคะ นี่ก็เป็นต้นคริสต์มาสค่ะก็เอามาปลูกนะคะ
งานคริสต์มาสวิลเลจของเขายังไม่เริ่มขึ้นนะคะ ก็คือเขาจะเริ่มตอน หกโมงเย็นค่ะ ก็คือเรามาไวนะคะค่ะ มาไวก็คือเพื่อถ่ายภาพสวยๆ ให้เพื่อนๆรับชมนั่นเองค่ะ เห็นเรือลำใหญ่ๆเป็นยังไงบ้างคะโอ้อยากนั่งมากเลยนะคะวันนี้ก็มากับลูกสาวค่ะนางก็อยากนั่งชิงช้าค่ะเนี่ยค่ะนึกถึงตอนสมัยเป็นเด็กเนาะเราก็ได้นั่งแบบนี้แหละตอนที่เราอยู่เมืองไทยนะคะแต่ตอนนี้แก่แล้วค่ะก็คือตรงนี้เขาจะให้เด็กๆนั่งเล่นเท่านั้นเองนะคะนี่ก็คือที่นั่งของท่านเซนต้าค่ะค่ะนี่ค่ะเขาก็ประดับสวยงามนะคะก็คือตอนนี้เซนต้ายังไม่มานะคะเซนต้านี้ก็คือจะต้องมาดึกๆค่ะ นี่ก็เป็นร้านอาหารนะคะค่ะเนี่ยค่ะจัดโต๊ะสวยงามรอรับลูกค้านะคะค่ะก็คือตอนนี้ลูกค้ายังไม่มาค่ะก็คือเพราะว่าคนเขาก็จะมากันตอนหกโมงเย็นนะคะก็คือที่ไซปรัสค่ะแม่บ้านไซปรัสพูดแล้วพูดอีกนะคะว่าที่ไซปรัสตะวันตกดินนะคะบ่ายสี่โมงครึ่งค่ะก็คือตอนนี้มันแค่สามโมงกว่าๆเองค่ะก็คือโอเคก็เดี๋ยวเราก็ถ่ายภาพไปเรื่อยๆให้เพื่อนๆรับชมตรงนี้นะคะค่ะก็คือเขาเรียก Christmas Village นะคะก็คือเขาจะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเอ่อให้คนเช่าค่ะแล้วก็คือขายของนะคะก็คือคนที่มาชมงานเขาก็จะซื้อของกันด้วยค่ะ มีคริสต์มาสก็ต้องมี snowman ใช่ไหมคะนี่เป็นอีกด้านหนึ่งของท่าจอดเรือยอชต์นะคะค่ะเนี่ยค่ะอีกด้านหนึ่งนะคะค่ะก็ตรงนี้ก็จะมีร้านกาแฟด้วยนะคะค่ะด้านนี้นะคะจะจอดเรือเยอะกว่าด้านอื่นนะคะนี่คือบรรยากาศตะวันกำลังจะตกดินบรรยากาศลิงตากผ้าโพลเพลโพลเพลตะวันกำลังจะตกดินค่ะสวยงามมากเลยค่ะ
รู้สึกอย่างไรนะคะก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาได้เลย
ตรงนี้คือบริเวณด้านหลังของ marina เขาก็จะปลูกดอกไม้นะคะสวยงามมากเลยเนาะแม่หญิงเห็นดอกไม้ไม่ได้ค่ะต้องถ่ายรูปค่ะ เมืองพาราลิมนีโพรทารัสอายันนาบาจะเป็นส่วนของประเทศไซปรัสที่แห้งแล้งที่สุดค่ะก็คือภาคอื่นๆของประเทศนี้นะคะเขาก็จะมีฝนตกกันมาเนาะค่ะแต่ที่นี่นะคะฝนจะไม่ค่อยลงมานะคะแล้วอากาศเขาจะแห้งแล้งก็คือไม่มีหิมะตกนะคะค่ะบรรยากาศฝั่งนี้นะคะจะค่อนข้างร้อนๆนิดนึงนะคะ ชมบริเวณรอบๆ marina เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปนั่งกินอาหารญี่ปุ่นกันดีกว่านะคะก็คือร้านนี้ยังไม่เคยเข้าค่ะก็คือ marina เขาก็ยังไม่ได้เสร็จสิ้นเนี่ยนะคะค่ะร้านพวกนี้ก็คือเพิ่งมาเปิดค่ะโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปลองชิมอาหารญี่ปุ่นของเขาดูว่าจะอร่อยไหม สิ่งแรกที่เราสั่งนะคะค่ะก็คือน้ำเย็นนั่นเองนะคะก็เนี่ยค่ะเขาถามว่าเอามะนาวไหมเอาน้ำแข็งไหมก็เลยบอกว่าเอาสิมีอะไรก็เอามาเลยค่ะ เดินเหนื่อยๆได้กินน้ำเย็นใส่มะนาวใส่น้ำแข็งแบบนี้นะคะโอ้ชื่นใจมากเลยนะคะ อาหารกำลังมาจ้าค่ะนี่ค่ะจานนี้เขาเรียกดราก้อนค่ะหน้าปลาไหลนะคะแล้วอีกจานหนึ่งก็เป็นกุ้งเทมปุระค่ะเนี่ยเป็นยังไงคะสีสันน่าทานมากเลยเนาะ กินอาหารญี่ปุ่นนี่นะต้องมีวาซาบิจ้าเนี่ยค่ะเทซอสลงไปเลยจ้า เดินจนหิวเนาะเพิ่งได้มาทานข้าวค่ะโอเคค่ะเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ทานข้าวมาทานข้าวด้วยกันเลยนะจ๊ะค่ะเนี่ยค่ะกุ้งเทมปุระร้านนี้นะอร่อยมากเลยค่ะ ร้านอาหารญี่ปุ่นแห่งนี้นะคะอาหารเขานะจะต่างจากร้านอาหารญี่ปุ่นที่ในเมืองอายันนาปานะคะค่ะก็คือทำคนละแบบกันเลยนะคะแล้วรสชาตินี่ก็ต่างกันค่ะ ขณะนี้ที่นี่นะคะ marina ก็ยังเงียบอยู่นะคะคนยังไม่ได้เข้ามากันเลยนะคะค่ะก็คือเดี๋ยวเขาก็คงจะมากันค่ะ ทานอาหารเสร็จแล้วนะคะค่ะเดี๋ยวเราก็เดินต่อนะจะพาเพื่อนๆค่ะมาชมแสงไฟบนตึกนะคะเนี่ยตรงนี้ค่ะเป็นไฟเปลี่ยนสีเห็นไหมคะสีเขียวสีเหลืองสีม่วงนะคะค่ะก็คือมันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะคะสวยงามมากเลยค่ะชมไฟเสร็จแล้วเราเดินไปอีกด้านหนึ่งนะคะที่กำลังจะมีขบวนพาเหรดเข้ามาฝั่งนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยค่ะ ผู้คนก็จะเดินตามขบวนพาเหรดกันไปนะคะ จะไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะค่ะ เอ่อ ฝั่งที่เขามีเป็นฝั่งที่เปิดไฟตึกสวยๆนะคะค่ะ คนก็หลั่งไหลกันไปฝั่งโน้นกันนะคะ เห็นไหมคะเซนต้ามาแล้วค่ะ คนรุมเต็มเลยค่ะ เรากำลังเดินตามคนอื่นไปเรื่อยๆนะคะค่ะเนี่ยค่ะหยุดถ่ายภาพบ้างค่ะตอนนี้ค่ะบนเวทีก็เป็นการแสดงนะคะสนุกสนานค่ะเนี่ยบรรยากาศคนเยอะมากเลยค่ะ ภายในงานก็มีข้าวโพดปิ้งขายด้วยค่ะ ตอนนี้เรากำลังออกจากงาน เดี๋ยวเราจะไปร้านโบบ้าค่ะ พอดีลูกสาวบอกแม่อยากกินโบบ้าจังเลยจ้า โบบ้าหรือชาไข่มุกนั่นเองค่ะ ภายในร้านนี้นะคะค่ะ ก็จะมีขายเนี่ยค่ะ เอ่อ เป็นมาม่าของเกาหลีเนาะเนี่ยค่ะ น่าทานมากเลยนะ สั่งมาม่านะคะ เขาก็จะใส่น้ำร้อนให้คุณ คุณสามารถนั่งกินที่นี่ได้เลยค่ะก็คือเนี่ยร้านโบบ้าร้านชาไข่มุกแห่งนี้นะ อยู่ใน marina เมือง ayia napa ค่ะ ได้ชาไข่มุกแล้วนะ เราก็เช็คเช็คเช็คค่ะ
Press, press, press. It's not. ตอนนี้นะคะมาซื้อโบบ้าค่ะ ก็คือร้านโบบ้านี้นะคะ อยู่ในเอ่อ marina นะคะค่ะ ก็คือที่จอดเรือของเอ่อมหาเศรษฐีเนาะค่ะ เป็นที่จอดเรือยอชนะคะค่ะ ก็คือตอนนี้โอเคค่ะ เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ขอฝากช่องแม่บ้านไซปรัสด้วย ค่ะ ช่วยกดติดตามช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะอัฟคาริสโต แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ หนาวแล้วนะคะค่ะดูแลสุขภาพจ้า